สวัสดีครับพี่น้องครับผม วันนี้บิลลี่มาบ้านครับผมวันนี้ มีของขวัญมาให้แม่ใหญ่ครับ ฝากเอาเด้อ นี่ เป็นไงล่ะ เฮ้ย ปาโถ เดี๋ยวจะเอาไปเซอร์ไพรส์แม่ใหญ่นะครับผม ตอนนี้เราเดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อนครับผมมองแก่งๆ นี่ เดี๋ยวเรานั่ง ได้ป่ะแม่
ได้ จะไม่อย่างยังตะแกรงสอง
เอออยู่นะแมวแมวเฝ้าดีเนาะ
ฮะ
เอ้า มีของขวัญปีใหม่มาให้ด้วยนี่
อืม
ของขวัญปีใหม่ได้หรอของเอาอยู่ป่ะ
อ่ะอีหยังอ่ะ
ของขวัญปีใหม่แล้ว
ทำนั้นมีก็เอาละเนาะ
โอ้
ใครสิบ่เอา
เออ
<laughs>
ของขวัญปีใหม่มาเซอร์ไพรส์แม่ใหญ่ครับ นี่เอา อันไหน
ฮะ
ที่ไหน
อะไร
เอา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 อวยพรก่อนแล้วอวยพรก่อนนะเออ
เออกระจับก่อนตัวจังอวยพร
เอาบ่เอาเอาจับอันเด้อ
จับเออ ให้ลูกเต้าโยอันดีมีแห้งละการ ก้าวหน้าไปไกลๆถ้ามาค้าขึ้น อยู่ดีมีแห้งเด้อลูก
เออสาธุครับ
เออ
เอา ฮะ เอาเปิดเปิดเบิ่งก่อนเปิดเบิ่งก่อน
<laughs> อิหยังล่ะ
เออ
เออ
เออเดี๋ยวละ
เออ
ใส่ถุงมาให้สิ
เออ
ใส่ถุงมาให้สิ
อันละก็เอาถุงมาอันนั่นทายออก
เออ
ไว้ลงอันนั้นคือเก่า เออ
โอ้เพิ่นนั่น ดังเด้ใน TikTok ถ่ายลงคนเบิ่งเป็นหมื่นเนาะนั่นเลย มื้อนั้น
นั่นแล้วแต่บ่ได้แต่งโตว
นี่ล่ะมีมีส่ำนี้ล่ะ
แกก็กันนุ่งจังซั่นละ
อืม
เออ
มีส่ำนี้ล่ะปีนี้นะ
เออ เออเออเออ บ่อนอันก้าวไกลคือเขาก็ซ้ำนี่ล่ะลูกอยู่ดีมีแห้ง
<laughs> โอ้ว่าแต่ได้มาหาเนาะ
ดี เออ
มาหาปีใหม่
เออ อยู่ดีมีแห้ง ทำมาค้าขึ้นให้ก้าวหน้าไปเรื่อยๆปีใหม่ก็จังค่อยว่ากันใหม่ตัวมันมีแนวใส่หลายอย่างอยู่
อืม อืม
ก็เลยบ่ทันอันนั้นปานใด
แม่น
บ่ทันคือเขาปานใด
มื้อหน้าเราไปเปลี่ยนทองแล้วก็เลยมันก็เลยมีถุง
<laughs> เพิ่น
<laughs> ได้รู้จักจั่งใดรู้จักจั่งใดตอนแรกรู้จักจั่งใดว่ามันสิซื้อทองมาอีหลีวะ
จังว่าหั้นแหล้วบ่ฮู้คือกัน <laughs> แม่ก็ว่าอยู่ดอกคือสิมีเงินซื้อทองทองแพงปานเพิ่นบ่อึดเงินเพิ่นไปเพิ่มบ่ เพิ่นไปเพิ่มบ่
เออ เออก็สะสมล่ะเราสะสมเปลี่ยน
อืม
บวกใส่กัน
แล้วการลูกน้องหลายแล้วก็สิบ่ใครอันนั้น
อืม
ท่านมีเงินคักปานใดดอกเนาะ
แม่นค่าใช้จ่ายหลายปีนี้ก็ได้
เออค่าใช้จ่ายหลายมันลงทุนใหม่ปีนี้
อืม
ปีต่อไปก็อาจสิอันเหลืออยู่ เพราะว่าปีนี้มันลงทุนหลายอย่าง
อืม อืม
ค่าอัน เฮ็ดอันเวทีเวทอก ใหม่แล้วขายแล้วบ่ควายดอนล่ะ
หือ
ขายควายดอนแล้วบ่
บ่
ก็สิใหญ่แล้ว
ก็อยู่หั้นล่ะ มื้อคืนก็ควายดอนก็หลุดมาแต่ อั่น เพิ่นฆ่าควายหลุดมา หลุดออกมาก็มาแล่นมาหากันควายดอน
เออดอนต่อดอน
อืม
เออ บ้านก็มาอยู่หัน
อืม
เขาคือฮู้ว่ามันแล่นมาหันล่ะ
ก็
เขานำหา
บ่มันแล่นมาเราก็โทรเอิ้นผู้ใหญ่
โอ้ เออผู้ใหญ่มาอันน่ะ
มาเบิ่งเขาก็รู้อยู่ว่าควายมันบ่แม่นควายแถวนี้เขาสิแม่นควายเขามาขายล่ะ
โอ้ยอัน
แม่น
ตลาด
อืม
มาขายตลาดก็แล่นมาไกลแถมาขายแถวใดก็ได้แล่นมาไกล บ้านนั้น มาจากโต
หือ
มาจากโต
เอาตัวเดียว แม่น
อืม รุ่นเดียวกัน
อืม
เออ
อืม
รุ่นเดียวกันบ้านนั้นใหญ่เติบบ่ล่ะ
ครับ ใหญ่เติบ อันนั้นก็ใหญ่แล้วล่ะ อยู่หั้นก็มีงัวเขาจับฉลาก บัดนี้เขาเพิ่นบ่ได้เอาไปเพิ่นก็
ให้พ่อใหญ่เลี้ยง
ขายคืน แม่นอยู่หั้น เอางัวเลี้ยงไว้กับควายอยู่หั้น
ว่าแม่คือว่าเถอะ
งัวเถิกงัวเถิก
อืมเลี้ยง
จับฉลากกันว่างั้น
อืมมึงได้หยังมา
ได้แก้ว
ก็ว่าจะใส่งานคือเก่า
นี่เอามาอยู่ เอามาอยู่นี่
แค่จักใบ
เออ แก้วกาแฟสองสามใบกับจาน
แกกาแฟบ่อึดดอก
อืม
แกกาแฟมันสิอึด
นั่นล่ะ
ป้าหวีเลามาไว้
ช่วงนี้ก็ว่างมื้อเดียวครับพี่น้อง ว่าง ว่างมื้อนี้มามื้อเดียวนะครับ เพราะว่ามื้ออื่นก็ สิวันเกิดแล้วว่าสิไปเฮ็ดบุญนำแล้วก็ กลับมาหาแม่ใหญ่นำนะครับ
โอ้
ปีใหม่
วันเกิดแม่นล่ะที่ได้อันนั้นผูกแขนวันเกิดให้
มื้ออื่นว่าสิไปแต่เช้าอยู่ไปวัด
คือว่าได
วัดบ้านเราแหล้ว
อ๋อ
ไปวัดแล้วค่อยออกไป อ่า ค่อยออกกลับ
อืม
ไปงานมื้ออื่นมีงานอยู่ ร้อยเอ็ด งานอยู่ อั่น อิหยังล่ะ ตะวันแดงร้อยเอ็ด ร้านเหล้า
หามันว่างบัดมาบัดรุ่นจังสิพาไปไหว้หลวงปู่ทอง
อืม ก็สิได้ไปไหว้ตั่วมันสิฮอดอันนี้ล่ะ
บ่อัน
เกณฑ์ทหารอีกล่ะ
<laughs>
สามปีล่ะพี่น้อง
ข้าวเดียวเนาะ
เกณฑ์ทหาร
ข้าวเดียวเดี๋ยวคัดเลือกอีกละ
คราวเดียวตั่ว
เผลอข้าวเดียวไว้ให้
สามเทื่อจนอายุสิบสองแล้วแหมเพิ่นได้จับอยู่แหม
ปีหนึ่ง
เหลือแต่เขาสิเอาไปเลยแหล้ว
เท่าใด
มื้อ
เดี๋ยวนี้เท่าไหร่
มื้ออื่นน่ะยี่สิบสอง อืม
อ้าวเรียกทหารยี่สิบบ่
อืม
โอ้มันก็ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองปีนี่
แต่ที่จริงมันคันนับปีมันก็ยี่สิบสามมันเกิดที่สามแต่ว่าเกิด
เออ ยี่สิบสามได้กูว่า
ก็แม่นแต่ก็เกิดท้ายปีไง
อืม
แต่คันนับเป็นปีก็
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
กูว่ายี่สิบสามมันบ่แม่นตัว
แม่น
ยี่สิบสองว่าติ
แม่น อันนี้ก็ อันนี้ รางวัลน้ำใจพี่น้องเอาให้มานะครับผม เอามาให้ ฝาก มาฝากแม่
ยายแกะให้
บ่เอาไปโลดอันนี้
เออ
<laughs> มันมีมันมีอันใหญ่อยู่ อันนั้น อันนั้นมันแกะยากบ่หยังดอกเดี๋ยวเขาถึงเอาไปแกะ แนวแนวแกะเอา
อ่ะอยู่หันมีอยู่บ่
อ่า มันยังเงินสิขาดแม่น
อยู่หันมีอยู่บ่
มีหลายอยู่
อันแนวแกะแหม
อืม เอาให้สะสมไว้เรื่อยๆบางบางเทื่อ
บ่อันแนวแกะแนวแกะอยู่หันมีอยู่บ่
มี
เออ
บางเทื่อก็เอามาใช้แหน่บางเทื่อก็ เก็บไว้
บ่มีคนหลับบ่
ฮะ
บ่มีคนหลับ
บ่มีเลยเอาถิ้มไว้จั่งใดก็
ฮะ
เอาไว้จั่งใดก็
บ่ บ่มีคน
บ่มีไผ
เอามึงนอนกับไผซะ
นอนอยู่ผู้เดียว
ยามคืนแหม
นอนผู้เดียว
เอาพ่อใหญ่เราบ่ได้ออกมานอนบ่
ก็นอนเพิ่นก็นอนอยู่คนละหม้อง
อ้ายเราบ่อยู่
อ้ายก็อยู่อ้ายก็อยู่หั้นล่ะ
เออ ว่าแต่อันเบิดเบิดอัน นั่นมึงนอนอยู่ผู้เดียวมันบ่แม่นเด้อ
บ่
เพิ่นเฮ็ดหัวแล้วบ่
เพิ่นสิกำลังสิเฮ็ดเพิ่น เฮ็ดวงอยู่ตอนนี้บ่มีเงินเฮ็ดรั้ว
เออ เฮ็ดอันปรับปรุงวง ปรับปรุงวงอยู่
อืม
คนเข้ามาหลายแล้วบ่
หือ
คนเข้าใหม่หลายแล้วบ่ คนเข้ามาใหม่
ก็หลายหลายขึ้นเรื่อยเรื่อยเอ้ยเพิ่นสิเฮ็ดลำสอดแจ้งปีหน้า
ผู้ ผู้หญิงก็เอาบ่
เอ้าผู้หญิงบ่ค่อยมีผู้หญิงเพิ่นอยากได้ผู้หญิงอีกอยู่
ลำสอดแจ้ง
แม่นปีหน้าสิรำสอดแจ้ง ปีนี้บ่สอดแจ้งเลย
มาสิได้นอนแล้วบ่
แหนะ บ่ค่อยได้ตื่นยามมื้อเช้าปานใดเลยล่ะ
<laughs>
ใช้ชีวิตแต่ยามกลางคืน ยามมื้อเช้าก็นอน คือมืดแท้เนาะ
ต้องสานอนบ้าน
เอา อิหยัง
บ่ได้กินหยัง เที่ยงจั่งได้กิน
ก็กินยามกลางคืน ก็กินยามกลางคืนแล้วก็ สลับกันเบิดแหล้ว
ซื้อ ซื้อกินบ่ ยามมื้อคืนก็ พักผ่อนไปนำก็ได้ตัว
อืม
ฮะ
หือ
บ่ได้นอนเลยบ่กลางคืนบ่ได้มีเวลางีบไว้ว่าหยังบ่
ก็
เวลางีบ
มึง บ่ปานใดบ่ค่อยนอนบ่หลับจั่งใดก็บ่หลับ
บ่
ปกติก็นอนตีสามตีสี่
แนวมันอั่นเขาก็ลำใส่หูอยู่เนาะ ก็มันสิบ่หลับ
อืม
พวกลำก็ลำใส่หูอยู่ บ่อันเด็ดทายหยังทายหยังให้เพิ่นอยู่บ่
ก็มี มีเฮ็ดหลายอย่างอยู่ มันเฮ็ดหลายอย่าง บางเทื่อมันบ่ได้ถ่าย
ว่าอ้ายเราไปไลฟ์สด
หลายอย่าง ก็ไลฟ์เพิ่นไลฟ์ซุมื้อแม่นบ่
บ่ก็พ้อกันซุมื้อ
เพิ่นไลฟ์ซุมื้อ หือ
พ้อกันซุมื้อบ่
อิหยัง
อ้ายนี่แหมอ้ายราศีนี่แหม
แม่นก็อ้ายราศีนี่ก็ไปไลฟ์เรื่อยอยู่
หั้งบ่ค่อยได้ไปซุมื้อดอกว่าติ
แม่นก็บ่ได้ไป มีก็ไปดู๋ เดือนละเทื่อสองสามเทื่อ
เออ เออก็พ้อกันอยู่ดอกว่าติ
ก็พ้อตลอดล่ะ
อือ
พ้อตลอด เอ้า
แล้วก็ดีอยู่ดอก
ดี ดีนะ ได้เอิ้นเลาไปเฮ็ดงานนำ
เออก็อาศัยกัน
ครับ เอาละครับพี่น้องครับผมก็บรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับ <laughs> มาแกล้งยังไง พอได้ยิ้มได้หัวครับผม ตอนหลังจากมันก็ท้ายปีมันก็มรสุมมันหลายเติบนะครับทางนี้ <laughs> เออ
คลายเครียด
โอ้ย คลายเครียดครับพี่น้อง เอ้า นั่นล่ะก็สิอวยพรแม่ใหญ่ก็ขอให้
อืม
อั่น มีความสุขหลายหลาย อายุมั่นขวัญยืน อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานเด้อ
เออเออเออ
ครับ เอ้า นะครับ มาพอได้ดีใจนะครับผม มีโอกาส มา
บ่มีเวลาหลายว่างมื้อนี้ก็เลยมา
มา แม่นครับ มามื้อนี้ก็เลยมา มาเบิ่งพี่เบิ่งน้องครับผม หมู่เบิ่งพวกบ่ได้พ้อหน้ากัน มาปีใหม่หลายหลายคนนะครับ ก็ในปีใหม่นี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องเด้อครับผม มีความสุขหลายหลายนะครับผม อั่น พี่น้องสิกลับมาบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อครับ ก็มีร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปครับเอาอวยพรอวยพรให้พี่
อืมแม่ใหญ่ก็
พี่น้องแหน่
เอ้ยอันทุกทุกคนก็ให้อยู่ดีมีแรงทั้งอันทั้งมาอัน เอฟ ซี เอฟ หยังแหละ
อืม
เออ
อืม
ให้อยู่ดีมีแรงเด้อลูกเอ้ยตลอดปีอันตลอดไปนั่นล่ะก็เจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองเบิดซุผู้ซุคนนั่นล่ะ
อืม
ที่มาสนับสนุนน้องนุ่งลูกเต้า
อืม
ให้อยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวยเบิดซุผู้ซุคนให้มีโชคมีลาภปีใหม่นี่ล่ะ
อืม อืม
ให้ถูก
เอ้า
หวยรวยเบอร์เบิดซุผู้ซุคน
อืม โอ้ย เพิ่นถูกดู๋เดะ
นั่นละ <laughs> นี่ล่ะแม่อันอวยพรให้นี่ล่ะให้ถูกหวยรวยเบอร์เบิดซุผู้ซุคนให้อันอยู่ดีมีแรง
<laughs> เออ อืม
ร่างกายแข็งแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิดซุผู้ซุคน
ครับ
นั่นล่ะแม่อวยพรให้
โอเคครับ
อ่าฮะ
ครับ ขอบคุณพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับ ปีหน้าพู้นล่ะเนาะ จั่งสิได้ใส่นะ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องหลายหลายครับ ขอบคุณครับ